สวัสดีค่ะมื้อนี้มายายรัตมัดหมี่กับมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อันนี้ก็เขาก็เอิ้นว่าลายขอดอกรักคือเก่าล่ะพี่น้อง คนนั้นสั่งหลายพี่น้องสั่งหลายเป็นมีแบบว่า ออกมาใหม่ ออกมาอันคนกำลังฮิตมาแรงแซงทางโค้งพี่น้องลายนี้ก็ได้ <coughs> เขาเอิ้นว่าลายขอดอกรักพี่น้อง ก็มีขอดอกรักแต่ละอันก็เฮาก็เฮ็ดบ่คือกันปานใดพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ตีนมันเฮาก็อยากเฮ็ดไปจั่งใดก็ได้คือกันเด้อตีนมันก็ได้เดี๋ยวอยากได้แบบใดลายใดก็สั่งมาพี่น้องเฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้องสั่งมาโลด ลายใดก็ได้เฮ็ดให้ได้หมด สั่งมาได้โลดพี่น้อง เฮ็ดให้ได้หมดทุกรูปแบบล่ะเทิงลายขอดอกรักขอลิซ่าหรือว่าขอต่างๆก็เฮ็ดให้ได้หมดทุกขอคือเก่าล่ะพี่น้องสั่งมาโลด <coughs> มื้อใดก็เฮ็ดให้เบิ่งไปเรื่อยๆแล้วมื้อรุ่นยายรัตมันมีก็ถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆล่ะพี่น้องลาย ถ่ายลายนั่นแหน่ลายนี่แหน่ลงไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ลายอยากสั่งลายใดก็เปิดเบิ่งย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อใน YouTube หรือว่าในเพจในเฟซได้หมดล่ะพี่น้องเข้าไปในโทรเปิดโทรศัพท์ขึ้นก็พิมพ์คำว่ายายรัตมัดหมี่พี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งได้หมดทุกรูปแบบเลยพี่น้อง นี่มาถาวมีเพิ่นมัดแล้วๆเฮาก็ มัดอันขีนมันไว้พร้อมพี่น้องมันจั่งค่อยบ่ ยามย้อมมันจั่งค่อยบ่กระจายออกของกันพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่มาถ้าเอาหมี่นำเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดทันแล้วก็เลยถ้าเอาไปส่งพี่น้อง มัดได้แล้วเฮาก็ขอด อันนั่นไว้แล้วเฮาก็สิเอาฟางห้อยข้างนั้นข้างนี้ไว้พี่น้องคันเฮาบ่เอาห้อยข้างเวลาเฮาถอดออกมันก็สิ เอาบ่ได้พี่น้องเวลาไปย้อมไปหยังเฮาก็สิเอาฟางก่อนอื่นเฮามัดนั่นแล้วเฮาก็สิเอาฟาง เฮาสิเอาฟางสอดใส่พี่น้อง ผูกข้างนั้นข้างนี้ลืมบ่ได้ก็คือขั้นตอนนี้แหละพี่น้องหลังจาก ขั้นตอนหลังจากมัดหมี่เสร็จแล้วเฮาเฮ็ดจั่งใดต่อไปพี่น้องเฮาก็ สอดฟางใส่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ตัดอันมัดขีนไว้แล้วเฮาก็เอาฟางมาสอด ใส่หัวใส่ตีนไว้จั่งซี้พี่น้อง สอดใส่หัวใส่ตีน สิถอดพี่น้อง ขั้นตอนของการถอด ถอดออกแล้วเราก็สิ คันอยากแช่อยากไปย้อมเราก็แช่เอาไปแช่น้ำเราก็ย้อมพี่น้องคันบ่อยากย้อมเราก็ ม้วนๆเราก็ เสร็จพี่น้องอันเพิ่นบ่ย้อมอันนี้บ่ได้ย้อมพี่น้อง สิม้วนๆเป็นกอเป็นกอไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ย้อมแล้วพี่น้องอันนี้ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้แบบใด สั่งมาได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้องอันนี้ย้อมแล้ว หมอนี่บ่ย้อมเดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ให้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่าย แบบใหม่เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ